เชื่อไหมว่าจากคนที่ขับเป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวอะแต่วันหนึ่งต้องขับรถตักอะเพราะคำดูถูกของคนคนหนึ่งที่บอกว่า คือเรามองเรามองว่ามันต้องทำแบบนี้มันถึงจะใช่มันถึงจะโอเคซึ่งเขาทำแบบนั้นน่ะมันมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องอะคือแบบ มันทำให้รถพังอะอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาย้อนเรากลับมาคำหนึ่งว่า เก่งนักทำไมไม่มาทำเองล่ะ คำนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ป๊ากที่หัวใจของคนที่โดนดูถูกไม่ได้อะ จากวันนั้นอะเราก็เริ่มเริ่มฝึก เริ่มขึ้น จำมองมองว่าคนนั้นทำยังไง มองว่าคนนั้นก่อนใส่เกียร์เขาต้องทำยังไงก่อน อันนี้ไม่มีใครสอนนะอันนี้คือทำด้วยตัวเองเลยคือเรียนด้วยตัวเองเลย คือมัน ลานมันกว้างเนาะมันไม่ได้อยู่บนถนนนะมันก็หัดง่ายไง คือเราก็เริ่มมองมองมองแล้วคนคนนั้นที่ดูถูกเราก็เริ่มขาดงานขึ้นเรื่อยๆขาดงานแบบเดี๋ยวมาบ้างหรือไม่มาบ้างอินดี้ไงตามตัวยาก ก็เริ่มขึ้นด้วยตัวเอง พอขึ้นด้วยตัวเองก็แบบก็ต้องขอบคุณลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าก็แบบคนที่สูงอายุอ่ะเขาจะแบบเอาเลยลูกเต็มที่เลยไม่ต้องกลัวพังเดี๋ยวก็ซ่อมอ่า เนี่ยใจมาคือเราต้องขอบคุณมากๆเลยคือลูกค้าที่แบบอายุเยอะๆเขาจะเข้าใจเรา เขาบอกคนเรามันไม่มีอะไร มันไม่มีใครทำเป็นครั้งแรกอ่ะมันต้องมีครั้งต่อๆไปอ่ะมันต้องค่อยๆฝึกแล้วเขาก็เข้าใจเรา แล้วยิ่งเข้าใจเรามากกว่าก็คือ พ่อของเจ๊เจ้าของร้านเขาบอกว่า ขึ้นไปเลยขับไปเลย ถ้าพังซ่อมถ้าชนซ่อม ไม่ต้องกลัวรถเรามีประกัน เองเต็มที่เลยเดินหน้าถอยหลังเองฝึกเลย ถึงชนไปอ่ะไม่เป็นไรในไร่เราอ่ะมีอุปกรณ์การซ่อมเดี๋ยวลุงซ่อมให้ มันคือความมั่นใจมันมาเต็มเลยนะเว้ยคนเราจะ ขับเป็นแค่มอเตอร์ไซค์อ่ะเข้าใจอารมณ์ไหม มอเตอร์ไซค์แล้วเจอคำดูถูกของคนอ่ะ แล้วก็แบบพอติดสาวแล้วก็เหมือนอินดี้ขึ้นไปหนักขึ้นไปอีกอ่ะคนขับคนเก่าเนาะพอติดสาวก็อินดี้ขึ้นหนักไปอีก ไม่เอาอะไรเลยจ้าคราวนี้ใครว่าอะไรก็เวลาทะเลาะกับแฟนนี่คือลงกับลูกค้าหมดเลยซึ่งมันไม่ใช่อ่ะการที่อยู่ลานมันต้องแบบ คุณต้องปรับอ่ะ เราก็แบบ อืมงั้นก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็พักนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เองเดี๋ยวพี่ทำเองอะไรประมาณเนี้ย เราก็ยังบอกนั่นอ่ะ เราก็เลยเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มตั้งแต่วันนั้นอ่ะคือเริ่มเองเลยคนเดียวเลยอ่ะ แล้วมันก็เหมือนได้รับความไว้วางใจจาก เจ๊เจ้าของร้านคือให้เราอ่ะ อยู่ร้านคนเดียวเลยจ้าทำเองทุกอย่างเลยจ้า แต่ผู้ชายที่มาลงร้านเราที่เป็นวัยรุ่นก็คือจะแบบมองด้วยสายตาทำได้จริงๆหรอเดี๋ยวทำให้อะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนมันเสีย เขาเรียกอะไรเสียความมั่นใจที่ผู้หญิงดันมันลงให้อย่างเงี้ยผู้หญิง ทำอะไรเองอย่างเงี้ยมันแบบไม่ใช่มันต้องเป็นงานผู้ชายอะไรประมาณนี้ไงคือเขาก็จะแบบไม่ค่อยยอมรับอ่ะก็อยากจะขับอยากจะขับเองแต่เขาขับไม่ได้อย่างเราไงคือเราอยู่กับรถทุกวันแต่เขาไม่ได้อยู่ทุกวันไงคนมองเข้ามาภายนอกมันจะเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วคือเราต้องอาศัย เหมือนเรากับเขาเรากับรถอะต้องเป็นคนหนึ่งคนเดียวกันอะถึงจะแบบไปแบบ smooth อะนี่มันต้องหัด